คำแนะนำแปลกๆที่เคยมีคนบอกเรา ของนุ่นเป็นเรื่องที่มีคนแนะนำว่าให้นุ่นยิ้มให้น้อยลง แปลกไหม <laughs> คือเหตุผลของเขาอ่ะก็คือว่าพอเรายิ้มเยอะๆอะค่ะ มันจะทำให้คนภายนอกมองว่าเราอ่ะไม่มีเกราะป้องกันตัว แล้วก็ปฏิบัติกับเรายังไงก็ได้ สารภาพว่านุ่นไม่เคยคิดถึงมุมนี้เลยนะ แต่ว่าตอนที่นุ่นไปอยู่จีนอ่ะ ตอนนั้นก็ต้องแบบเจอคนหลากหลายรูปแบบ แล้วก็เคยเอาวิธีนี้มาใช้เหมือนกัน อ่ายกตัวอย่างก็คือเรื่องหอพักค่ะ ตอนนั้นนุ่นต้องอยู่ในหอพักนักศึกษา เออแล้วมันจะมีปัญหาเพื่อนบ้านเสียงดังค่ะ เริ่มตอนแรกเป็นห้องข้างๆก่อน แล้วก็ต่อมาเป็นห้องข้างบน ซึ่งนุ่นก็เคยแบบไปร้องเรียนเรื่องนี้หลายครั้งแล้ว แต่เราอ่ะก็พูดในแบบของเรานึกออกปะ <laughs> พูดด้วยแบบสีหน้าแบบนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่มีเสียงตอบรับค่ะ ก็คือรับฟังแต่ก็ไม่ได้มีการแบบช่วยจัดการแก้ไขใดๆ จนกระทั่งครั้งสุดท้ายคือมันมันไม่ไหวอ่ะ เพราะว่ามันกระทบกับแบบการนอนกับ อื้อหือ อะไรหลายอย่างอ่ะ ก็เลยลองดูสิ ลองแบบหน้านิ่งๆ <laughs> ไม่ยิ้มไปคุยดูบ้าง คือสารภาพเลยว่าแบบมันต้องฝืนมากอะ เพราะมันมันไม่ใช่ธรรมชาติของเราอะ ปรากฏว่าเขาแก้ปัญหาให้ค่ะ นุ่นได้ย้ายห้องเพราะเรื่องนี้เลยอะ เออ ก็งงเหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องจังหวะเวลาหรืออะไร หรือเพราะการไม่ยิ้ม <laughs> มันช่วยได้จริงๆ นุ่นก็เลยมองว่า อ๋อ มัน มันอาจจะเป็นไปได้นะว่าที่ผ่านมาคำพูดของเราอ่ะมันหนักแน่นจริงจังก็จริง แต่ว่ากับการที่เราแบบยังยิ้มแย้มแจ่มใสไปอ่ะ เขาอาจจะคิดว่าเราแบบยังไงก็ได้อ่ะ ย้ายก็ได้ ไม่ย้ายก็ได้ อะไรอย่างนี้หรือเปล่า อืม จากเรื่องเนี้ยนุ่นก็เลยคิดว่า ถ้ามันเป็นแบบชีวิตประจำวันอะ เป็นเรื่องทั่วไป <laughs> นุ่นก็คง คงยังก็ยิ้มอะไรตามปกติ เพราะมันเป็นตัวเราอะ มันฝืนไป คือการฝืนแบบไม่ยิ้มสำหรับนุ่นน่ะ อย่างเงี้ย มันยากมากนะคะ เพราะว่ามัน มันไม่ใช่ตัวเองอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอะจะต้องไปติดต่อแบบ เอ่อ ร้องเรียน คอมเพลน หรือว่าขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรอะค่ะ ก็นุ่น นุ่นว่าก็คงจะขรึมขึ้นค่ะ เขาจะได้ เอ่อ ปฏิบัติกับปัญหาของเราอย่างแบบ ซีเรียส จริงจัง <laughs> โอเค ใครเคยได้ยินคำแนะนำอะไรแปลกๆก็มาแชร์กันบ้างนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย